สวัสดีค่ะ มะปรางนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นร้อนในเนาะ แต่ก็จะพยายามพูดให้รู้เรื่องมากที่สุดเนาะ เรา เราก็เมื่อวานแฟนสั่งปลาย่างมาให้เรากิน แล้วก็กินไปได้นิดหน่อย ไม่เยอะมาก แต่ก็พยายามกินให้เยอะที่สุดค่ะ เพราะแบบเรากินไปได้ไม่เท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่อะไรเงี้ย มัน มันบอกไม่ถูก ความรู้สึกมันบอกไม่ถูก แต่มันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย แล้วทีนี้มันก็ถึงเวลาที่แฟนเราทำงาน แล้วอยู่เราก็ง่วงมากๆ เราก็เลยนอน เผลอหลับไป แล้วเราก็ฝันว่าแฟนเราอะต้องทำแบบเรียนต่อ แล้วก็ต้องวิเคราะห์เกี่ยวกับหนัง เกี่ยวกับนิยายใช่ แล้วเรื่องนึงมันเป็นนิยายสยองขวัญ ซึ่งเราไม่รู้หรอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่ว่ามันมีละครด้วย แฟนก็เปิดดู แล้วเปิดเป็นฉากๆ เพื่อแบบ เออ เราจะศึกษาตัวละครนี้ก่อน แล้วก็มาศึกษาตัวละครนี้ อะไรเงี้ย วิเคราะห์ตามตัวละครไป อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็แบบ ด้วยความที่แฟนเปิด แล้วเราก็กลัว แล้วแฟนก็เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ เราก็กลัวจนตื่น เราก็นอนต่อ และการนอนต่อนั้นก็เป็นภาพของเราในวันนี้ค่ะ เราฝันว่าเรากลับบ้าน แล้วก็เห็นน้องชายวิ่งเล่นกับเด็กคนนึง ซึ่งแบบวิ่งไปชนโอ่งล้ม โอ่ง โอ่งปูนอันใหญ่ อะไรประมาณนี้ อยู่หลังบ้าน แล้วพอโอ่งล้มก็มีน้องหมาตัวนึงโดดออกมา แล้วหมาก็กัดเด็กคนนั้น เราก็แบบตาก็ดูจะไม่แปลกใจอะไร แล้วก็พาเด็กคนนั้นไปหาหมอ ซึ่งเด็กคนนั้นเราไม่คุ้นหน้าเท่าไหร่ น้องหมาตัวนั้นเป็นน้องหมาหูโตๆตัวเล็ก อะไรเงี้ยค่ะ น่ารักดี เราก็เลยเหมือนเดินไปดูน้องหมาตัวนั้น ได้เห็นน้องชายกำลังเอาน้ำเอาข้าวให้น้องหมากินอยู่ แล้วพอเราหันมาข้างๆก็เห็นหมาตัวมีหมาที่ของเราที่ตายไปแล้ว เดินมากับเราด้วย น้องมองเราแบบ แล้วเราก็ แล้วเราก็แบบว่าลงไปมองน้อง แล้วก็กอดน้องแบบว่ากอดน้องแบบคิดถึง เราก็เลยจะอุ้มน้องไปตรงที่ว่าเรานั่งเล่นด้วยกันประจำ เรารู้สึกว่าน้องอ้วนขึ้น น้องขนนุ่มขึ้น แล้วก็ตัวโตขึ้นด้วย เราก็เลยบอกว่ากลับมาแล้วนะ ดูแข็งแรงมากเลย ขนนุ่มมากเลยนะ ในตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเรากำลังจะตื่นแล้ว เราก็เลยบอกว่าเสียดายจังเลยนะ อยู่ด้วยกันได้แค่แป๊บเดียวเอง เราก็ตื่นนะคะ เราก็เลยวาดเป็นภาพน้องขึ้นมา ยายก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ